สวัสดีครับทุกคน เล่นมุกให้ดูก่อนเข้ารายการแก้เครียดนิดหนึ่งครับ เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากวันนี้คุณเป็นคอการเมืองนะ คุณน่าจะติดตามแล้วก็กินข้าวไม่ลงอ่ะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มาเล่นมุกตลกให้ทุกคนหายเครียดนะครับ วางมันลงครับใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็มาคุยเรื่องฟุตบอลกันดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆแมนยูก็มีแมตช์เตะแล้วเมื่อคืนนี้ เราได้เห็นเมสัน mount ครั้งแรกโอ้จากที่ตอนแรกเนี่ยมีคนบอกแพงโดนเชลซีโกงราคาเบิกเนตรเหมือนกันนะ ฟอร์มการเล่นของเขา แล้วก็ราฟาเอลวารานได้ปลอกแขนดูมีราศีพอสมควร แต่ว่ากลายเป็นหนึ่งนักเตะดาวรุ่งนะครับ ที่เป็น Man of the Match ของค่ำคืนที่ผ่านมา พร้อมกันนั้นครับ มีคนหนึ่งเราอุตส่าห์ปล่อยเขาให้มีประสบการณ์กับการยืมตัว กลับมานึกว่าจะดีขึ้น ผมกล้าฟันธงเลยไอ้เนี่ยดูไม่มีแววไม่มีอนาคตแน่ๆ จะเป็นใครติดตามได้หมดในค่ำคืนนี้ และคืนนี้พฤหัสบดีแล้วนะครับ มันเป็นวันที่เราต้องลุ้นผู้รักษาประตูคนใหม่จริงๆ เอริกเทนฮากพูดออกจากปากครั้งแรกลุ้นกันครับ แต่ว่าผมขอไปเริ่ม Big News วันนี้กันด้วยลิเวอร์พูลกันก่อน ตอนเนี้ยเดอะค็อปเนี่ยใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับ แม้ว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันของพวกเขาเนี่ยจะอายุ สามสิบสาม ปีแล้ว แต่ว่ามารายงานตัวพร้อมร่างกายที่โคตรฟิตเลยนะครับ ล่าสุดเอาเอติฟากตามจีบมาประมาณ สาม วัน นี่คือทีมที่สตีเวนเจอราร์ดเพิ่งจะไปคุม ให้ค่าเหนื่อยเฮนโด เจ็ดแสน ครับคุณผู้ชม โอ้โห คือแบบ ผมว่าลิเวอร์พูลผู้บรรยายภาษาอังกฤษใช้คำว่าพังงะครับ หลังติดเพดานเลยฮะ ติดกำแพงเลยครับว่าแบบ เฮ้ย โอ้โห มาเสนอขนาดนี้เนี่ย มันจะเอากัปตันฉันให้ได้ ซึ่งสัญญายังเหลืออีกสองปี การจะเซ็นแบบนี้ต้องยินยอมพร้อมใจกันทั้งสามฝ่าย ก็คือฝ่ายซื้อเอาเอติฟากฝ่ายขายลิเวอร์พูลแล้วก็ตัวของผู้เล่น หงแดงเพิ่งเสียบ๊อบบี้ฟิมิโน่ไปนะครับ ไม่แน่ใจเยอร์เกนคล็อปจะยอมปล่อยไอคอนคนนี้ไปหรือเปล่าเจอราชอบเฮนโดมากๆ เป็นคนเอาปลอกแขนให้ตอนที่ยังเป็นนักเตะอยู่นั่นเองนะครับ แฟนลิเวอร์พูลถ้าใครดูช่องป๊อปวีระพลอยู่คอมเมนต์เข้ามาคุยนะครับ ผมอยากคุยกับแฟนเดอะค็อปด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูแมนยูนิดนึงครับ คือชาวเฟลิกซ์เนี่ยมีข่าวแมนยูมาสองวันแต่ผมไม่ได้พูดถึง เมื่อวานนี้กระแสมันแรงมากๆ ตรงที่เขาโดนถอดเบอร์เจ็ดเขามาเอ่อเล่นให้เชลซี ยืมตัวกลับไปแอตเลติโกมาดริดซิเมโอเน่ปิดเลยครับ ไม่ยอมให้เขาไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ต้องไปซ้อมกับทีม youth team อ่ะ ทีมเยาวชนอ่ะ แล้วโดนยึดเบอร์เจ็ดให้อองตวนกริสมัน ไปยืนคุยสุดเครียดกับ sport director อย่างอันเดรียแบต้า ตอนนี้มี สาม ทีมในพรีเมียร์ลีกที่เข้าไปพัวพันชาวเฟลิกซ์นะครับ ก็คือมีเรา มีนิวคาสเซิล แล้วก็แอสตันวิลล่า แต่ว่าค่าเหนื่อยมหาศาลมากๆ ยังไงตอนนี้แมนยูมีชื่อเอี่ยวไปหมดแหละ เพราะว่ายังไม่ได้ลาสฮอยลุนไงนะครับชาวเฟลิกซ์คุณเอาไหม ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อย เออแม้ว่าจะเอาดีกว่าไม่คือคนชอบจะพูดว่าเอามาก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันไม่น่าตอบโจทย์เท่าไหร่นะฮะในมุมมองผมนะแต่ถ้าคุณชอบชาวเฟลิกซ์ขอเหตุผลหน่อยว่าเพราะอะไรนะครับไม่ไม่เอาแบบเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยไม่เอานะขอเหตุผลดีๆว่าเฟลิกซ์มาจะพัฒนาแมนยูได้ยังไงนะครับทีนี้ครับเรามักจะพูดเสมอว่าแมนยูเป็นทีมที่แบบปิด เอ่อดีลช้าซื้อก็ซื้อแพงผมว่าคำพูดเนี้ยต้องเริ่มมอบไปให้อาร์เซนอลเลยนะ ล่าสุดเวสต์แฮมโคตรฉุนเลยฮะหลังจากที่ตกลงเรื่องค่าตัวของดีแคนไรท์เรียบร้อยแล้ว คือ อาร์เตต้าก็คุยกับนักเตะแล้วเวสต์แฮมก็ยอมที่หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แล้ว แต่ว่าเวสต์แฮมบอกโคตรหงุดหงิดกับทีมกฎหมายของอาร์เซนอลเลยไม่เอาเอกสารมาให้เซ็นสักทีหนึ่งไม่รู้เตรียม ถึง จังหวัดอะไรรอแล้วรอเล่าเอกสารก็ไม่มานี่เก้าวันแล้วนะหลังจากที่เราตกลงกันได้ก็ทำให้ดีลของดีแคนไรท์ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีนึงทั้งที่จริงๆแล้วมีการเปิดเผยว่านักเตะตรวจร่างกายอาร์เซนอลผ่านแล้วด้วยนะครับคือมันผ่านสามด่านแล้วไงเวสต์แฮมรับข้อเสนอนักเตะคุยกับ ทีมใหม่และก็ตรวจร่างกายผ่านแล้วคือก็แค่เซ็นปากกาเองนะครับคือแต่โอเคเข้าใจเงินมันก้อนใหญ่ร้อยล้าน ร้อยล้านปอนด์โอนเข้าทันทีทีมกฎหมายยังไม่จัดการสักทีนึงเก้าวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเจอแบบเดียวกับเราเหมือนกันไม่ใช่มีเพียงแค่ united เท่านั้นแก้ข่าวด้วยนะครับไปปิดท้าย Big News วันนี้กันด้วย คนที่ทำให้ สื่อมวลชนและแฟนบอลตะลึงครับคนคนนั้นคือลูกสาวของเป๊ป กัวเดียโอล่าครับมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับใส่ชุดซีทรู นะครับคนคนนี้คือมาเรีย กัวเดียโอล่าลูกสาวคนสวยของเป๊ป แฟนบอลเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี เธอบอกว่านี่คือสิ่งที่เป๊ป กัวเดียโอล่ารังสรรค์ได้สวยงามที่สุดรองจากการมีเลโอเนลเมสซี่ <laughs> คือเป๊ปเนี่ยทำให้เลโอเนลเมสซี่เป็นโคตรนักฟุตบอลตอนปี สองพันแปด สองพันเก้า ตอนอยู่กับบาร์เซโลนานี่คือสิ่ง ประติมากรรมอย่างที่สองที่เป๊ปทำให้กับโลกใบนี้ได้ก็คือลูกสาวสวยมากนะครับลูกสาวคนนี้มาเรีย ไม่ใช่ชลาบอกว่านะมาเรียกัวเดียโอล่า เขาเคยเดทกับเดเล่อาลีด้วยนะผมไม่มั่นใจนะตอนนี้ผมพยายามหาข้อมูลจะหาไม่เจอว่าสรุปแล้วเนี่ยเขายังคงเป็นแฟนกับเดเล่อาลีหรือเปล่าเพราะครั้งหนึ่งมีแต่คนแซวว่านักเตะสเปอร์ไปล้วงลูกโค้ชแมนซิตี้ใช่ไหมมีลูกจูบกันด้วย นะครับซึ่งตอนนั้นมีแต่คนอิจฉาล่าสุดเออผมแนะนำคำนี้เธอจิบชา แล้วเขาบอกว่ามันเป็นชานี่ก็คือ a cup of tea ใช่ไหมผมแนะนำคำนี้ครับมันเป็นสำนวนที่ถ้าหากใครเอาไปใช้นะครับ จะบอกเรื่องคุณเก่งภาษาอังกฤษมากๆเช่นสมมุติว่าอ่าอิงการเมืองหน่อยแล้วกันสมมติ จะเลือกนายกคนที่สามสิบเนี่ย คุณเลือกนายกคนนี้หรือเปล่าและคุณจะบอกว่าอ๋อฉันไม่ชอบคนนี้ จะไม่ต้องไปพูดว่า I don't like him ก็ได้นะครับใช้คำว่า no it's not my cup of tea มันไม่ใช่เขาไม่ใช่ชาของฉัน it's not my cup of tea เหมือนกับอ๋อผมไม่ได้เลือกคนนี้หรือจะเอาเป็นฟุตทีมฟุตบอลเนี่ยโอ้ยคุณเชียร์แมนยูป่ะเหมือนไอ้ชิชาอย่างเงี้ยไอ้เชียร์แมนยูป่ะอ๋อ it's not my cup of tea ไม่ใช่ผมไม่ได้ชอบทีมนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเอาไปใช้กันได้นะครับเอ่อลูกสาวของเป๊ป กัวเดียโอล่าจิบชาโอ้โห ร้อนแรงสุดๆที่ประเทศอังกฤษนะครับคิดเห็นนะคอมเมนต์เข้ามาคุยครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ช่วงหน้าเข้มข้นแน่นอนครับผมจะวิพากษ์ เมสัน mount นะครับแล้วก็นักเตะคนไหนที่ผมบอกว่าไร้วี่แววไร้อนาคตควรปล่อยไปไกลๆเลยวิธีการเล่นมันยังไม่รู้เลยว่าควรจะเล่นยังไงนะครับแล้วก็อีกคนนึงเหมือนเดิม นะครับจะเป็นใครติดตามได้หมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ของ Rare Item มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเสื้อ third jersey ชุดเยือนที่สองของแมน united ในปีคริสเตียโนโรนัลโดเมสันกรีนวูดราฟาเอลวารานแล้วก็จารอนซานโชครับและรอบนี้ดีใจมากเลยที่ได้ไซส์เล็กมาให้กับคุณผู้ชมแล้วหลังจากครั้งที่แล้วน่าจะได้แต่ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล เนอะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ไซส์ S นะครับวันนี้ผมใส่ S อยู่นะครับ S ก็จะแบบรัดรูปนิดนึงแล้วก็มีไซส์ M และ L ด้วยโอ้โหรอบนี้นี่คือได้มาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้นะครับลดราคามาห้าร้อยบาทและเป็นเสื้อที่เอาจริงๆไม่ต้องคิดเรื่องราคาครับเพราะมันเป็นสิ่งที่หายากมากแล้วมันเป็นตัวที่สวยมากนะครับตัวนี้นี่คือ Limited อย่าเรียกว่า Limited เรียกว่า Rare Item ดีกว่า Limited มันแค่จำกัดใช่ปะ Rare Item คือหายากโคตรๆนะครับเป็นปีที่ ปีศาจแดงมีความหวังที่สุดอะในยุคของโอเลกุน่าโซชาแล้วเสื้อสวยทั้งตัวเยือนที่หนึ่งและก็ตัวเยือนที่สองก็คือ third kit นั่นเองนะใครอยากได้นะครับเราปล่อยในราคา สองพันสี่ร้อย บาทรีบรีบเลยตัวนี้สวยสดงดงามคุณลองดูงานของมันครับนี่คือเสื้อแข่ง นะครับเกรด fanball replica นะฮะ สองพันสี่ร้อย บาทนี่มีหลายคนถามว่ามันเป็นเสื้อ authentic หรือว่าเสื้อ player player สองพันสี่ร้อย ขายไม่ได้หรอกมันมาตัวสี่ห้าพันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวเสื้อตัวเกรด fanball replica jersey ของปีศาจแดงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นหากคุณผู้ชมอยากได้ สองพันสี่ร้อย บาท มีไซส์ เอ็กซ์ เอส ผู้หญิงจัดไปได้เลยครับมีห้าตัวนะครับเล็กสุดแล้วนะฮะแล้วก็ไซส์ S ที่ผมใส่อยู่นี้ก็จะรัดนิดนึงไม่ควร หน้าอกเกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นอกนั้นก็ควรจะไปไซส์ M และรอบนี้มีไซส์ L ด้วยนะครับครบถ้วน สองพันสี่ร้อย บาทกับเสื้อ rare item ห้ามพลาดนะครับ อ่ะไปลุยกันเลยครับผมจะไปเริ่มต้นด้วยหลังเกมก่อนแล้วกันนะครับที่เจอกับลีดส์ united เมื่อวานเตะสี่ทุ่มครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้เพราะว่าข่าวไม่ได้กระพือขนาดนั้นนะครับก็ แอบกระซิบเฉพาะคนดูช่องป๊อปวีระพลว่าเดี๋ยวจะมีฟรีทีวีถ่ายทอดสดแมนยูแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยนะครับยังไม่บอกว่าช่องไหนเดี๋ยวผิดกติกานะครับอย่าเพิ่งบอกมาจากผมแล้วกันนะฮะอ่ะทีนี้เมื่อคืนนี้เจอกับยูงทองหลายคนชมครับโดยเฉพาะเมสัน mount แล้วก็เด็กๆของเทนฮากว่ายอดเยี่ยมเหลือเกิน ชมได้ครับแต่ก็มีข้อแม้นะครับเดี๋ยวผมพูด ในแง่คนเล่นดีก่อนแน่นอนผมขอสตาร์ทที่เมสัน mount โอ้โห ความกล้าของเขาอะครับมันแสดงออกมาด้วย character ที่ชัดเจน ต้องยอมรับนะครับว่า mount มาจากคนที่โดนปรามาสนะครับเขามาจาก คำพูดที่แบบมึงมันเด็กแลมพาร์ดมาได้แค่ดาร์บี้และเชลซีก็เอามาแล้วแบบโค้ชประสบการณ์ไม่เยอะช่วงนั้นเชลซีโดนแบนซื้อขายนักฟุตบอลไงมันก็เลยแบบ มีแต่คำสบประมาทเต็มไปหมดอ๋ออารมณ์ประมาณแทมมี่อับราฮัมอะแบบแค่นั้นอะ แต่ก็เห็นเห็นอยู่ว่าตอนที่เขาอยู่แลมพาร์ดนี่คือเขาตัวแบกเลยใช่ไหมอ่ะมายุคทูเคิลนี่คือชัดเจนที่สุดได้แชมป์ ยู ซี แอล นะครับทีนี้มาอยู่กับเราโอ้โห character มัน มันบ่งบอกครับแม้ว่า มันจะเป็นเกมแรกนะครับเขาปรับตัวได้เร็วมากเขาซ้อมดีนะครับแล้วคนมันมีความมั่นใจในการที่แบบ first touch เพราะบอลบอลสำคัญที่การจับสัมผัสแรกนะครับคือถ้าคุณจับบอลแรกดีครับมันได้เปรียบบอลอยู่กับเท้าปุ๊บเนี่ยโหสามารถให้ซ้ายให้ขวาแล้วมั่นใจว่า ภาษาชาวบ้านคือกูจ่ายแม่นอ่ะมึงจะมาแย่งบอลจากเท้ากูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเป็นคนที่หมุนบอลได้ด้วยเพราะฉะนั้น การที่ไม่มีบรูโน่ไม่มีคาเซเมโร่ ปกติถ้าหากแมนยูขาดสองตัวนี้นะ ตาย เกมไม่มีหางเสือ ถ้าเป็นเรือออกมหาสมุทรก็ไม่มีใต้กงอ่ะไม่มีใครกำหนดทิศทางแต่เนี่ยโอ้โหมีเลยเล่นและประเด็นคืออยู่ดีๆเว้ยมันไม่ใช่แค่พระเอกคือ mount อีกแล้วกล้อง เอ็ม ยู ที วี จับตลอดเวลาทุกคน นะครับ cameraman มารุมที่เมสัน mount ไปไปมาพอลงสนามจริงโหยไม่ใช่แค่นักเตะหมายเลขเจ็ดคนใหม่ครับมันกลายเป็นว่ามีไอ้คอบี้ minoo minoo เนี่ยร่างกายมันฟิตมันบึกขึ้นเยอะมากๆนะครับคือเป็นเด็กที่ขึ้นมา หลังซีดานอิกบาลอีกนะหลังชาลีซาเวตลูกชายของล็อบบี้ซาเวตนะแล้วตอนแรกก็แบบเออไอ้หนูนี่มันก็ดูเก่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปไปมาๆนี่คือแบบโห ไปซุ่มซ้อมร่างกายมาดีมากนะครับคือสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาชนะซีดานอิกบาลแล้วก็ทำให้อิกบาลต้องออกไปจากปีศาจแดงนะครับย้ายไปอยู่ดัชลีกแล้วซึ่งหลังจากที่อิกบาลโดนเฉดออกไปเนี่ยก็มีเหตุผลทางด้านฟุตบอลว่าร่างกายไม่แข็งแกร่งพอในการเล่นในฟุตบอลอังกฤษซึ่งโคบี้ minoo โอ้โหมันตอบคำถามได้ชัดเจนมากครับร่างกายมันบึกมากเล่นฟิตเนสมาแบบตัวหนาเหมือนไอออนโตนี่อิลันกานะครับแล้วที่สำคัญคือ sense ครับพรสวรรค์ในการดึงบอลคลองบอลแล้วก็แบบดึงจังหวะ position positioning ดีนะครับแล้วก็วิธีการเล่นละไม้อันนี้ในมุมมองผมนะละไม้คล้ายคลึงกับชูเอเมนี่ของเรอัลมาดริดดูมีแววมากแล้วเชื่อมกับเมสัน mount ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือฝั่งของคนที่เล่นดีนะครับ mount ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าโหผม happy มากเลยอ่ะเกมแรกคุณอย่าเพิ่งหวังอะไรเยอะเลยนะมันก็แค่เป็นการเคาะสนิมให้ขามันก้าวออกอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่ว่า happy มากกับบทบาทของตัวเองที่สามารถ drop deep ลงมาเอาบอลลงมาสร้างสรรค์เกมได้แล้วก็สามารถที่จะพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษได้นั่นคือสิ่งที่เขาถนัดนะครับ เอ่อเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าคาเซมิโร่มา อีเล็กเซนมาบรูโน่มา สิ่งที่เราจะเห็นก็คือความไหลลื่นในการให้บอลเพราะว่า sense พวกนี้มันทันกันแล้วแบบ เป็นคนให้บอลแม่นถ้าไอ้สามสี่คนเนี้ยเล่นลิงชิงบอลเนี่ยโอกาสยากมากที่ไอ้สี่คนเนี้ยมันจะเป็นลิงนึกออกปะคือถ้าคนเป็นลิงเนี่ยจับบอลแรกไม่ดีให้บอลไม่แม่นเนี่ยมึงไล่บอลอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้ยืนล้อมวงแล้วเป็นคนจ่ายหรอกไอ้สี่คนเนี้ยยากมากเหมือนโทนี่โครสอะที่เคยจ่ายบอล ลิงชิงบอลวงกลมแล้วโรนลโดโกรธตอนอยู่เรอัลมาดริดว่าอืมไม่แย่งบอลไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าการไม่มี พวก senior เมื่อวานเนี้ยมันก็กลายเป็นข้อดีของ mount นะคือเขาก็ได้ชายเขาได้เฉิดฉายเต็มที่เดี๋ยวการกลับมาของไอ้สามสี่ตัวเนี้ยเกมมันก็น่าจะหลากหลายขึ้นหมุนตำแหน่งกันได้มากขึ้นแต่ mount ก็คงอาจจะมาเอาบอลแบบนี้บ่อยไม่ได้คงจะต้องแบ่งโซนกันชัดเจนคือเมื่อวานเนี่ยเขาเล่นเหมือนเบอร์หกและเบอร์แปดพอแมนยูเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง mount ลงมาเอากับคอบี้ minoo แต่พอแมน united เปลี่ยนเป็น สี่ สาม สาม ในเกมรุก mount นี่คือขึ้นไปตำแหน่งบรูโน่ เฟร์นันเดสเลยแล้วก็มีหลายครั้งที่สอดเข้าไปพยายามจะยิงประตูจากบอลยาวของราฟาเอลวารานด้วยนะครับอ่ะนั่นคือตัวที่เล่นดีแบบสุดๆเลยก็คือ mount กับ minoo นะครับเอ่อ ทาง ลิซาโดมาดิเนสบ้างลิซาโดมาดิเนสเห็นชัดเจนว่าการล้างสนามไปนานแล้วเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ เขาเป็นนักเตะตัวเล็กที่ต้องทดด้วยการวิ่งพอร่างกายไม่ฟิตหลายจังหวะที่เข้าไม่ถึงบอลนะครับแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเจ็บมานานแต่การให้บอลของเขาเนี่ยบอลแมนยูจะสตาร์ทแบบนี้เลยในฤดูกาลหน้าเราเดาภาพออกเลยนะครับคือถ้าฝันหวานแล้วเราได้โอนาน่าจริงๆบอลจะมาจากโอนาน่าให้ลิซันโดลิซันโดจะไปให้คาเซเมโลคาเซเมโลไปที่อีเล็กเซนหรือ mount และ mount ไปที่บรูโน่เฟร์นันเดสก่อนถึงแรชฟอร์ดนี่คือบอลเส้นตรง ปีกก็ว่ากันไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งของ อันโทนี่อะไรแบบนี้อาริฮันโดกานาโชนี่คือเราเราก็มีมุกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ที่นี้ครับคนที่ผมบอกว่าผมฉุนและหงุดหงิดมากที่แบบ ให้ไปมีประสบการณ์แล้วนะแล้วทำได้ดีมากกับซันเดอร์แลนด์ก็คืออามัดเดียโลครับ ผมไม่แน่ใจคุณมองออกหรือเปล่านะว่า คือเดียโลอ่ะ ผมไม่พูดความสามารถแล้วกันว่าสามารถเลี้ยงบอลได้อ่ะเป็นคนปั่นฟรีคิกสวยอ่ะยิงตอนอยู่กับแมวดำอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ผมเห็นคือไอ้นี่เป็นคนเล่นบอลเลี้ยงลายไม่เป็น เล่นบอลเลี้ยงลายไม่เป็นคือ จังหวะที่บอลจะเปิดทะลุช่องอ่ะ มันต้องรู้กันระหว่างคนเปิดกับคนออกตัว คือถ้าพี่ไม่มองหน้ากันหรือไม่มีเซนส์กันในการที่จะดูกองหลังคู่แข่งเนี่ยวิ่งยังไงให้ตายมึงก็ล้ำหน้า ซึ่งไออามัดเดียโลเนี่ยเวลาล้ำล้ำล้ำเป็นช่วงตัวแล้วงงกับการเล่นบอลหลังลายเล่นบอลหลังลายคือบางจังหวะเพื่อนเพื่อได้บอลวิ่งอ้อมหรือว่าจะหาตำแหน่งสอดเข้าตรงกลางวิ่งไม่เป็นมีหลายลูกมากที่ได้บอลปุ๊บเสร็จ mount บอกให้ปุ๊บแล้วไป งง ไม่เกี่ยวกับการพึ่งเล่นร่วมเล่นกันด้วยครับอยู่ที่เซนฮะและหลายจังหวะมากที่แบบ ปีกควรร่วมเล่นกับแบ็คซึ่งเป็น basic อันนี้เป็น basic เลยเหมือนคนเหมือนเดาะบอลเลยก็คือได้บอลมันตัดเข้าในไอ้วาบิซาก้าขึ้นสามรอบไม่จ่ายเลยและที่สำคัญเป็นคนจับบอลยาว ตัดเข้าในจริงฮะฝรั่งชอบบอกว่า cut inside เหมือนที่รูนี่ตัดเข้าในโรนลโดตัดเข้าในแรชฟอร์ดตัดเข้าในฮะแมนยูก็อันโทนี่สมัยก่อนก็ร็อกเบน ไอไออามัดเดียโลเนี่ยต่างจากไอพวก top คืออะไรรู้ไหมเวลาจับบอลน่ะปกติเขาควรจะแตะไปข้างหน้าเพื่อที่จะจี้แล้วยิงไอ้นี่จับบอลแล้วบอลแม่งกระดอนไปข้างหลังตลอดเวลาคือแบบสี่สิบห้าองศามันควรจะอย่างเงี้ยแต่มันไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งคุณดูแล้วโคตรน่ารำคาญเลยนะครับถ้ามองถ้ามองการเล่นบอลหลังลายออกจะเข้าใจ คำนี้ไว้ให้โค้ชจุนนำสีเกิดมามาชี้แนะผมบอกได้เลยครับไม่รุ่ง ไร้แววคือนักบอลพวกนี้มันไม่ได้ดูเรื่องความแข็งแรงนะครับเป็นเรื่องที่หลังไม่ได้ดูเรื่องความเข้าใจเกมนะครับแค่ดู วิธีการเล่น ผมมั่นใจเลยอามาเดียโลไม่รอดและเดี๋ยวเทนฮากจะปล่อยด้วยแต่คอบบี้ minoo เห็นไหมพอเห็นปุ๊บโอ้โห ถึงจะมีบางจังหวะที่จับบอลแล้วโดนแย่งแล้วโดนสวนกลับแต่ว่าไม่มีปัญหานักเตะมัน ไปได้แน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยผู้บรรยายภาษาอังกฤษด่าตลอดเวลาก็คือจารอนซานโชครับ ซานโชเนี่ย วินัยไม่ดีด้วยนะคือมาแล้วน้ำหนักเกิน overweight อีกแล้วอ้วน คือไม่ดูแลร่างกายยิ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนที่รักฟุตบอลทั้งในและนอกสนามอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูล เป็นกัปตันทีมพอมาปุ๊บนักเตะเห็นหน้าตาของแอนดรูโรเบอร์สันไหมล็อบโบแม่งมองแบบ โอ้โหหน้ามึงฟิตจริงๆอ่ะไปไม่ได้ซานโช ฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วกลับมาแทนที่จะแบบเออมีเวลาในการเรียกความฟิตมาอ้วนอีกแล้วละความความไวมันมีจังหวะฮันนิบาลจ่ายให้จับบอลกระชอก โอ้โหแล้วเล่นเป็น false nine เว้ยเทนฮากเล่นให้เป็นตัวหน้ากองหน้าตัวหลอกเล่นไม่ได้ออกไปเล่นซ้ายเล่นไม่ได้ออกไปเล่นขวาแม่งทับกับอามัดดิยาโลอีกซานโชแม่งแบบ ผมบอกแล้วไม่ควรซื้อมาผู้ยิ่งพูดยิ่งฉุนนะครับทั้งที่จริงๆนี่คือด่าเหมือนด่าลูกเลยนะเพราะอะไรวะในใจจริงๆรักมัน เพราะเห็นมันตั้งแต่สิบเจ็ด พากมากับตัวเองหรือเห็นไอเด็กคนนี้อังกฤษมาเล่นบอลเยอรมันให้กำลังใจมันนานมาก รอคอยการสัมภาษณ์มันมานานมากแล้วดูมันเล่นคือแบบแล้วแบบไอไอเล่นไม่ได้เนี่ยผมยังให้กำลังใจนะช่วงที่เป็นโรคซึมเศร้าบอกว่ามีคนในครอบครัวเสียเนี่ยผม support เต็มที่เลยนะผมบอกเฮ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมันไม่เหมือนกินหมูที่แบบโอเคไปทำร้ายร่างกายคนอื่นใช่ไหมของซานโชนี่คือมันมีคนเสียชีวิตอ่ะให้ให้เวลาเขาหน่อยแต่แบบกลับมารอบเนี้ยมันกลับมาน้ำหนักเกินอย่างเงี้ยแสดงว่าระหว่างที่ไปเที่ยวเนี่ยมันคงสุดเหวี่ยงเกินไปอ่ะคุณคุณเข้าใจว่าเมื่อคุณผลงานไม่ดีอ่ะคุณต้องยิ่งสำเนียกตัวเองว่าแบบคุณต้องฟิตกลับมายังไงนะผมผิดหวังจริงอ่ะนะครับสำหรับจาดอนซานโชนะทีนี้เอริกเทนฮากบ้างครับเทนฮากโอ้โหวาราน personality สุดยอดมากเลยผมเนี่ยเห็นเขามานาน ปิ๊งตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเป็นคนที่บุคลิกยอดเยี่ยมมากมีปลอกแขนกัปตันทีมยิ่งดูดีไปใหญ่ แต่เขายืนยันนะครับว่าการเลือกหัวหน้าทีมคนใหม่จะไม่มีการโหวตในห้องแต่งตัวเหมือนบางทีมนะครับเขาพูดถึงแมนซิตี้แมนซิตี้ให้โหวตบางปีก็เควินเดอบรอยน์ได้บางปีก็อิลคายกุนโดกัน เทนฮากบอกไม่โหวต คนที่เลือกคือผมผมจะเป็นคนเลือกเองว่าเป็นใครผมเห็นเขาชมวารานแบบนี้มีโอกาสนะฮะที่เขาจะเป็นรองกัปตันผมเชื่อว่ายังไงบรูโน่แฟร์นันเดสก็ได้เป็นนะครับแต่วารานโอ้โหดูดีมากนะครับแล้วเทนฮากก็ชมเมสัน mount ว่าโอ้โหนี่คือสิ่งที่เรา expect expect คือคาดหวังเขานะครับสิ่งที่ผมบอกเขาก็คือเล่นแบบสบายๆไม่ต้องไปเก่งตาม ตามบุคลิกนายเลยเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับซึ่ง mount ก็มาจริงๆแล้วอนาคตเนี่ยเทนฮากว่านี่ไงนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวัง เมสัน mount อีกหนึ่งสิ่งที่ผมลืมพูดคือ pressing โหดมากนะครับนี่เป็นจุดที่เขาเด่นที่สุดเลย ถามว่านักฟุตบอลเนี้ย ถ้าพูดถึงเดวิดเบคแฮมคือเปิดบอลดีสุดคริสเตียโนโรนัลโดคือ โรนัลโดพูดยากกว่าโรนัลโดมันเก่งหลายหลายจุดอ่ะพูดถึงไมเคิลคาริกคือเป็นคนที่เปิดบอลยาวแม่นใช่ไหมถ้าให้เมสัน mount นะครับนอกเหนือจากการวางเท้ายิงคือเป็นคน pressing โหดคือมันเป็นเวลามันบีบมันซอยเนี่ยเป็นคนอ่านจังหวะ ที่กองหลังจะจับบอลแล้วจี้เข้าไปหาได้ดีมากเมื่อวานมีช็อตดีๆหลายหลายจุดเลยถ้ายืนสูงเนี่ยผมว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเวลาสมมุตินะเจอกับทีมใหญ่นะให้มันอยู่ตัวพลกับบูเพราะบูโน่เป็นคนบีบถ้าคุณไปดูในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบูโน่เป็นคน pressing โหดอยู่แล้วแต่เมสัน mount โหดอีกระดับหนึ่งถ้ามันได้สองคนเนี้ยแล้วไปบอกให้แรชฟอร์ดเลิกขี้เกียจนะแมนยูจะได้ประโยชน์มากๆนะครับทีนี้เราไปดูคะแนนความสามารถกันนิดหนึ่งครับคะแนนความสามารถ วันนี้เป็นลิชเฟย์ให้ครับไม่ใช่ซามูเอลแลคเฮิร์สนะครับแต่เดี๋ยวดูคะแนนซานโชลิชเฟย์ให้ อารอน วานบิสซาก้าห้าครับบอกโอ้โหเล่นไม่ดีเลยนะครับเกมรับได้หกหมดเลยครับทั้งวารานอัลวาโรเฟร์นันเดสแล้วก็ลิซาโดเฟร์นันเดส เออลิซาโดมาติเนสเอ่ออัลวาโรเฟร์นันเดสนี่คือแบ็กซ้ายนะครับดาวรุ่งนะครับคอบบี้ minoo ได้แปดเป็น man of the match เลย mount ได้แค่เจ็ดนะครับแม้ว่าลิชเฟย์จะบอกว่าเป็นลิชเฟย์คือคอลนิสแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เมสัน mount เป็น Heart of United เป็นหัวใจนะฮันนิบาลได้เจ็ดอามัดได้หกและซานโชได้ห้าครับ มีแต่คนบอกซานโชไม่ไหวอ่ะ <laughs> อาการหนักแล้วคนที่ยิงได้เป็นดาวรุ่งนะครับเอเมรันกับฮูเกลนะครับซึ่งครึ่งเวลาหลังเทนฮากเปลี่ยนตัวทั้งหมดเพื่อให้ ความฟิตได้แค่สี่สิบห้านาทีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะคอบบี้ minoo แล้วก็เมสัน mount ส่วนอามัดดิยาโลและจารอนซานโชน่าเป็นห่วงมากๆนั่นเองนะครับช่วงสุดท้ายครับเทนฮากมีคำถามถึง ตัวคำถามถึงผู้รักษาประตูแกพูดตรงๆออกมาเราก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับแกบอกว่า ถามว่ามั่นใจไหมเหรอ confident ไหมเหรอ
They all achieved
ในตลาดการซื้อขายมันจะมีอะไรที่คุณมั่นใจได้ล่ะ เอา <laughs> นักข่าวเอ้าไหนบอกโอนาน่านี่คือใกล้แล้วก็เข้าใจว่าเป็น key position มันเป็น
Things.
ตำแหน่งที่สำคัญมากซึ่งเราก็หวังอย่างยิ่งในการที่จะได้เขามาแต่ในเมื่อเรายังไม่สามารถ control อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยผมก็พูดไม่ได้ นักข่าวเลยถามเอ้าอย่างนี้แสดงว่าดีนเฮนเดอร์สันยังมีโอกาสไหมแกพูดกักนะครับแกครั้งนี้แกพูดว่าเอ้าก็ผมรอดีนเฮนเดอร์สันมาปีกว่าแล้วอะ เพราะฉะนั้น คืนนี้เราวันพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับถ้า ตังอินเตอร์มันไม่เอา ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับจากตอนแรกที่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้แน่ๆนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับมันก็มีนักเตะหลายคนที่ตอนแรกเขาบอกไม่ได้ไม่ได้สุดท้ายก็ได้มาก็ต้องรอลุ้นกันเหมือนเมสัน mount อ่ะที่อยู่ดีๆเอาซาบิเซอร์เบอร์ ยังอยู่ในเมกาสโตร์สุดท้ายเมสัน mount ก็มาในอีก สองสาม วันต่อมาก็ขอให้มันเป็นจริงนะครับแต่ก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะชอบดีนเฮนเดอร์สันก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อ rare item นะครับทุกท่านรอบนี้ผมได้ไซส์เล็กมาแล้วหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยได้แต่ไซส์ใหญ่มาวันนี้ผมได้ rare item ของ Man U Third Jersey ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับปีนี้เนี่ยคือเป็นปีที่โรนัลโดซานโชวารานย้ายมาพร้อมกันและเสื้อทั้งสามตัวมันสวยหมดเลยคล้ายๆกับปีนี้ปีนี้ก็สวยหมดนะครับตัวเยือนเนี่ยจะเป็นสีฟ้าตัวที่สาม Third Kit เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วตัดกับสีเหลืองได้สวยมากๆตัวนี้เป็น rare item ครับบอกเลยว่าหาไม่มีแล้วผมได้มาอย่างละห้าตัวนะครับก็คือรอบนี้นะครับมี เอ็กซ์ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่อไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับโอ้โหเพราะฉะนั้น cover เลย สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมขอเรียนนิดนึงครับกับขออภัยคนที่ pre-order ไซส์เอ่อ สอง เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล สองท่านนะครับของจากอังกฤษหมดนะครับขออภัยจริงเดี๋ยวให้น้องติดต่อคืนเงินไปนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วจริงๆผม search หาทุกที่และได้มาแค่ไซส์เล็กรอบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องติดต่อกลับไปคืนตังค์นะครับแต่ว่ารอบนี้ เอ็กซ์ เอส S M L ใครอยากได้รีบไลน์เข้ามาได้เลยครับ สองพันสี่ร้อย บาทคุณจะได้เสื้อ rare item ไปใส่นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันบ๊ายบาย หวังว่าจะได้นะ